เช้าวันนี้แพรกับพายตื่นกันตั้งแต่6โมงเช้าเพื่อจะเดินไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่อ่างเก็บน้ำวังกวาง ที่แพรเคยได้เห็นรูปถ่ายของคนคนหนึ่งที่เก็บภาพบรรยากาศตอนเช้าของอ่างเก็บน้ำ ตอนที่พระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้วก็มีหมอกลอยอยู่เหนือน้ำด้วย มันเป็นภาพที่สวยมากๆจนแพรคิดว่าอยากมาดูความสวยงามของที่นี่ด้วยตาตัวเองดูบ้างใช้เวลาเดินกันไม่กี่นาทีก็มาถึงอ่างเก็บน้ำแต่กลับเห็นนักท่องเที่ยวแค่2คนที่มารอดูพระอาทิตย์ขึ้นอยู่ก่อนหน้าเราแล้ว แพรกับพายยืนรอกันได้ประมาณ10นาทีท้องฟ้าก็เริ่มมีสีส้มอ่อนๆโผล่ขึ้นมาจากขอบฟ้า แต่ก็ไม่มีวี่แววที่จะเห็นหมอกบนใบรูปเลยสักนิดแต่ก็ไม่เป็นไรเลยเพราะแพรก็คิดว่า แบบนี้มันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะ พระอาทิตย์ออกมาให้เราเห็นแค่ไม่กี่นาที ก็กลับเข้าไปในเมฆซะแล้ว เราสองคนพร้อมกับนักท่องเที่ยวคนอื่นๆก็เลยเดินกลับกันดีกว่า แต่ระหว่างสองข้างทางที่มีต้นไม้เขียวชอุ่มไปทั่วและอากาศตอนนี้ก็หนาวมากๆประมาณ 12-13 องศาทำให้รู้สึกเริ่มหลงรักภูกระดึงขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะค่ะถึงแม้ว่าตอนนี้จะเริ่มมีอาการปวดขาบ้างแล้วก็ตาม <laughs> เราเดินกลับมาที่ลานกางเต็นท์ แล้วก็เลือกที่จะนั่งในร้านกาแฟร้านหนึ่งแล้วก็สั่งโจ๊กกับกาแฟและปาตั้งโกมาทานเป็นอาหารเช้ากัน
คุย เออใช่ใช่
เหมือนวิทยาศาสตร์
ทำไหว
พอเราทานอาหารเช้ากันอิ่มแล้ว เราก็เดินผ่านเต็นท์หลังหนึ่งที่มันดูน่ารักมากๆก็เลยตัดสินใจที่จะย้ายเต็นท์กัน
ถ้าขนาดใหญ่จะเป็นนั่นค่ะสีฟ้าหลังนั้น อันนั้นจะนั่งได้ อันนั้นจะ500พร้อมเครื่องนอน
เพื่อเป็นการกระจายรายได้ให้หลายๆร้านด้วยค่ะ
กระจายรายได้ แล้วก็ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ด้วย
ประกาศว่าห้ามลงน้ำตกทุกน้ำตก
อ๋อ
แต่เพิ่งประกาศเมื่อกี้
อ้าว ทำไมอะคะช้างมาเหรอ
ช้างมา
อันนี้ของร้านเด็กภูเหรอคะ
ใช่ค่ะเด็กภูคาเฟ่ พอดีจะมีทัวร์มา26 27ก็เลยมากางขอบคุณค่ะเดี๋ยวเตรียมผ้าห่มไว้ให้ไปเอากระเป๋ามาได้เลย
พอเราเก็บของย้ายเต็นท์กันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ้าว
เราก็เดินไปที่จุดเช่าจักรยานกัน
เฮ้ย ลากไม้มันยังไหว ไหวไหมนี่กู อ๋อมันมีให้เช่าล้อเล็กกับล้อใหญ่ปะ เอานี้ได้ปะเดง มีโต๊ะด้วย จักรยานแอดภูกระดึง อืม
คะ
ไหนยังไม่รู้ นี่มาดูแมป
ไปเที่ยวไหนคะวันนี้ วันนี้เขาห้ามลงน้ำตกนะจ๊ะ
ค่ะ
ถ้าเส้นทางจะปั่นเที่ยวได้ตอนนี้คือออกทางผาหมากดูกนะ ถึงผาหมากดูกแล้วก็เลี้ยวขวาผ่านทุกผาไปเรื่อยๆ ได้ถึงผาลมสักค่ะ จะหยุดชมพระอาทิตย์ตกที่ผาลมสักก็ได้นะคะ
นี่แมว ผาหมากดูกไปผาหล่มสักนู่น
เราอยู่ไหน อยู่นี่
นี่
ห้ามเข้าเต็นท์ข้างในเพราะว่า ช้างอยู่ เขาก็เลยปรับเส้นตรงนี้ออกทั้งหมดให้ไปผาอย่างเดียว มาดูนันจำศีลนาน้อยผาเมฆผาแดงผาลมสักแล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกที่ผาลมสักตรงนี้ได้เลยอันนี้พอดูพระอาทิตย์ตกแล้วเนี่ยประมาณ
อืม อืม
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
6:20 รวมกลุ่มเจ้าที่เราจะพากลับ
ของพี่เรียบร้อยนะคะ
มีไฟส่องสว่างติดที่รถให้ขากลับก็เรียบผาอย่างเดียวมาดูกลับเข้าที่พักมาถึงนี้ก็ประมาณทุ่มครึ่ง
อืม
2 ทุ่ม
อืม
ขากลับถ้าดู มันจะลุยทรายได้ดีกว่าส่วนวิธีการใช้เกียร์เดี๋ยวเจ้าที่จะแนะนำวิธีการใช้เกียร์อีกทีหนึ่งเวลาเจอทรายเราก็ปรับเกียร์เบาๆนะมันจะปั่นผ่านทรายได้อยู่จ้ะ
อืม
แล้วการเดินทางด้วยรถจักรยานเสือภูเขาบนภูกระดึงก็เริ่มต้นขึ้น และถ้าจำไม่ผิดครั้งสุดท้ายที่แพรได้ขี่จักรยานเสือภูเขามีเกียร์แบบนี้ ก็น่าจะประมาณป.5 ป.6 ละมั้ง แต่ก็คิดว่าน่าจะพอถูๆไถๆได้อยู่ ถ้าไม่ล้มหน้าทิ่มไปซะก่อนนะ และขอแนะนำว่า ไม่ควรถือกล้องถ่ายไปด้วย ระหว่างที่ขี่จักรยานนะคะ เกือบเอาตัวเองไม่รอด
โว้
ที่แรกที่เรามาก็คือมาไหว้พระพุทธเมตตา พระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆบนภูกระดึง ป่าสองข้างทางที่เราปั่นผ่านไป มันสวยแปลกตาแบบไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน นี่ขนาดว่าไม่ได้มาในช่วงหน้าฝน ต้นไม้ต่างๆก็ยังสวยขนาดนี้ เริ่มทำให้แพรแอบคิดในใจแล้วว่าอยากลองมาที่นี่ในหน้าฝนดูบ้าง และที่ต่อมาที่เรามาแวะกันก็คือผาหมากดุก แค่ผาแรกก็เล่นเอาเหงื่อตก จนทำให้ต้องมานั่งกินยำที่ร้านเหินฟ้า ที่เป็นอาหารจานที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้บนภูกระดึง และทุกอย่างก็ยังรสชาติอร่อยมากๆ ทำไมที่นี่กินอะไรก็อร่อยไปหมดเลยก็ไม่รู้นะคะ
อร่อยจริง
หมดแล้วจ้ะ
ป้าไปเพิ่มน้ำแข็งก่อน
ป้าไปใส่น้ำแข็งเพิ่ม
มาลูกป้าไปใส่น้ำแข็งอีกก่อน
อร่อยไปหมด
มันต้องเที่ยวผาอย่างเดียวลูก
ทางยากไหมคะ
มันก็จะมีจูงมั่งป่ามั่ง
<laughs> มีจุงด้วยเหรอ
มีจูงค่ะเจอทรายเจอเนินเจออะไรก็เดี๋ยวจะรู้เอง
เดี๋ยว
พอได้ฟังคำตอบของป้าแล้ว แพรก็ชอบใจคำตอบของป้าเอามากๆ เพราะแทบจะทุกๆเรื่องในชีวิต มันก็ต้องลองทำ ลองไปดู ลองมีประสบการณ์กับมันดูสักครั้ง เพราะไม่อย่างนั้นก็จะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไง เหมือนกับที่ป้าบอกเลย ลองไปดู เดี๋ยวก็จะรู้เอง
อ๋อ นี่ถ้าไม่ได้
และจุดต่อไปที่เรามาแวะนั่งพักกันก็คือผาเหยียบเมฆ เรามานั่งกินไข่ทรงเครื่องแล้วก็มะม่วงจิ้มเกลือกันเติมพลัง ก่อนที่จะต้องเริ่มออกเดินทางไปต่อกันที่ผาหล่มสัก จุดที่เราตั้งใจจะไปชมพระอาทิตย์ตกกันในวันนี้ และแล้วเราก็ปั่นมาถึงผาหล่มสัก ซึ่งถ้าจะให้พูดกันตรงๆ แพรบอกเลยว่าตอนนี้แพรมีความคิดที่ว่ากูจะปั่นกลับยังไงวะเนี่ย เพราะว่าตอนนี้ขาก็แทบจะหมดแรงไปแล้วก็จะปั่นมาถึงที่นี่ และตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงกว่าๆ ก็คงจะอีกสักพักกว่าที่พระอาทิตย์จะตก เราสองคนก็เลยพอมีเวลาที่จะนั่งพัก กินน้ำกินขนมกันก่อน แล้วก็ภาวนาให้ขากลับมามีแรงอีกครั้งหนึ่ง
ว้าว
เฮ้ยดูเจ้มจนมาก
อืม
มีบุฟเฟ่ต์ไหม
ชาลงชาร้อนไหม ชาเขียวร้อนเหรอ
ไม่มีครับ
มีอะไรชาร้อนๆไหม
นี่ครับดูตามนี้เลยครับ ร้อนจะมี
และพอถึงช่วงที่พระอาทิตย์ กำลังเริ่มจะลับขอบฟ้าไป เราก็เดินมาชมพระอาทิตย์กันที่ผาลมสัก โดยที่เราใช้เวลากันอยู่ที่นี่ไม่นานนัก เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มกังวล ว่าจะต้องปั่นจักรยานกลางป่า ในตอนกลางคืนไปอีกประมาณ 9 กิโลกว่าจะถึงลานกางเต็นท์ แต่ก็เอาวะ ยังไงก็ไม่มีทางเลือกอยู่แล้ว และระหว่างทางที่กำลังปั่นจักรยานกลับมาที่ที่พัก แพรแทบจะไม่ได้หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายคลิปอะไรเลย เพราะว่าตั้งหน้าตั้งตาปั่น รู้สึกขอบคุณร่างกายตัวเองมากๆ ที่ปั่นกลับมาถึงจนได้ พอกลับมาถึงแล้วเราก็รีบตรงไปที่ร้านเดิม ร้านธิดาน้อย และระหว่างที่นั่งรออาหารอยู่ เราก็ฆ่าเวลาด้วยการนั่งฉีดยาแก้ปวดทั้งที่หลังที่ขาและที่คอ ที่เมื่อยล้ามากๆ จากการปั่นจักรยานเกือบ 20 กิโล
อุ้ยดูดิ
แล้วก็ปิดท้ายค่ำคืนด้วยน้ำเต้าหู้ร้อนๆ เติมพลังก่อนที่จะต้องลงจากภูวันพรุ่งนี้ เช้าวันที่ 3 วันนี้เราไม่มีแผนอะไรเลย นอกจากตื่นเช้าออกมาเดินรับลมหนาว 12 องศา ก่อนที่จะเดินไปเลือกอาหารสักร้าน นั่งทานอาหารเช้าแล้วก็เดินลงภูกัน แล้วไว้เจอกันใหม่นะภูกระดึง
มันจะกลายเป็นสีส้ม ใส่กุนเชียงด้วย ขอบคุณค่ะ แต่มันไม่ใหญ่ขนาดนี้หรอก
กูเห็นแล้วก็ใจเสีย